สวัสดีครับทุกคนมื้อนี้ทุกคนหูบ่ว่าบอกลาสั่งอหย่างมานะทุกคน มาครับมามึงน้ำกันเลยครับ อะไร อะไรนี่ สี่อันนี้ มันก็คือโต๊ะหมู่บูชาเอามาวางพระให้อียายครับแล้วก็อีตา บอกลาว่าไว้แล้วนะครับว่า ถ้าบอกลามีเงินบอกลาจะซื้อโต๊ะหมู่บูชาให้อียายกับอีตานะครับ นี่ครับบอกลาซื้อแล้วครับเดี๋ยวจะเอาไปเปลี่ยนให้อีตาอียายนะครับ ว้าวว้าวสวยจังเลยครับ โต๊ะที่อีตาวางปะเป็นตาเหลียต้นเป็นตาเหลียต้นครับ เพิ่นกับบุกล้าซื้อไม่จ้าเกียครับกับบุแพงปานไหนหรอกครับ เวลาหลานเห็นเงินน่ะนะสี่พันหกพันเจ็ดพันกับบุกล้าซื้ออหย่างอยู่ในบ้านนี่กันบุกล้าซื้อจักอย่างครับมีแต่หลานซื้อไปให้ครับ อันเงินก็ให้อยู่เด้แต่บุกล้าซื้อครับ อันหวงไว้ส่งไปให้ลูกชายกับลูกสาวเพิ่นพุ่นครับ แต่ของก็กินอดอดจากดักกินปลาร้าปลาต้มปลาแดกแม่ครับ อันประหยัดเงินเสียงของหันเสียงของนี้ครับเสียงดีดีครับ เอาเอา โอ้มันก็ได้มีสามอันได้ละ นี่ตั้งสี่ตั้งห้า นี่ครับมันจะเป็นแบบนี้นะครับโต๊ะหมู่บูชาครับ ไปกันครับเอาไปให้อีตาอียายกันครับ
โอ้ โหยังล่ะ
แต่ละมือแต่ละเว้นอยากกินน้ำหมากหลาย
เออคนก็อยากเกี่ยวมาก็พยายเอ้ยนะ
เอาเคี่ยวเข้าไปหมากเคี่ยวเข้าไป
ฮะ
ขี่รถไปซื้อให้กันยี่สิบสามสิบโล
โอ้ย
จนดากด้านไปแล้วนี่เพื่อไปซื้อหมากนี่
อืม โอ้ยหลานกูก็ดีเลยอืม นี่
จ้ากระโตะเอียงดอกซื้อไม่ในกระบอก
มันเป็นเงินพยายเอ้ย
อันเงินหายอย่างนี้คือว่าซื้อ
ไม่ได้ไปซื้อ
ยายสวยป่ะยายหลานซื้อมาให้
สวยดีครับ
บอกลาบอกแล้วหลานจะซื้อมาให้หลานก็ซื้อ
ครับโอ้หลังกูเฮียแตนเฮียแตนเลย อ่ายัน
กะคลิปนี้ก็บ่มีหยังหรอกครับกะมื้อนี้บอกลาก็ซื้อโต๊ะหมู่บูชามาให้ยายกับอีตาซื้อๆล่ะครับ <coughs> บอกลาขอตัวไปเลยนะครับคลิปหน้าเจอกันไหมครับไปแล้วนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายจุ๊บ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 